สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนล เอาละเปิดน้ำละ ผักสวนครัวนะคะ กับสวัสดีกรึบกรึบกรึบ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะขอต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนล แนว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 หนาวดิ วันนี้เหรอสิบสององศาเองดิที่เปิดน้ำ รดผัก สิบสององศา รดน้ำให้พี่ด้วย ให้พี่ปลูก กวางตุ้งน้อยแล้วก็หอมนะต้นหอม มีดอกแล้วเริ่มมีดอกแล้วเดี๋ยวเจ๊หงจะเก็บ ผัดใส่หมูนะคะ ดอกนี้ไงดอก ดอกหอมดอกหอม เขามีดอกหอมเนี่ยดอกหอม เอาฝนตกเนี่ยดอกหอม นะคะ เก็บแกงผัด เอ ผัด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  ผัดผัดผัด นี่ดอกหอมนะคะ ขวับ นะคะ ดอกหอม ต้นหอม เจ๊หงเก็บเลยดิ ธรรมชาติเดียไม่อ้วนท้วนสมบูรณ์สักเท่าไหร่แต่อร่อยดิ กรอบกรอบผัดน้ำมันหอยดิ ที่จริงผัดใส่ตับจะอร่อยมากนะ นี่ผักกาดน้อยคอยรัก ไม่ใช่ผักกาดน้อยผักชี ผักชีหรือหอมป้อมนะคะทางเหนือเรียกหอมป้อมนี่ หอมป้อม มีต้นหอมนี่ค่ะ มีหอมป้อมแล้วผักกาดน้อยเดี๋ยวเจ๊หงจะแกง แบบอร่อยเลยแหละ อืม ต้นหอมผัดใส่ตับอร่อยดิ ไม่เป็นไร เราก็เก็บ นี่ได้อีกหนึ่งดอกอะ ผัดดิ ผัดเด้อผัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นหอมสวยงามต้นหอมหน้าหนาวสวยดิ อืม กวางตุ้งก็สวย อันโน้นจะเป็น ตรงนี้จะเป็นมะเขือเทศนะคะ เขือเทศก็เยอะมาก ตำน้ำพริกอ่องเนาะเออ นี่มะเขือเทศ เพียบ ยังเขียวอยู่นะ เก็บมะเขือส้มต่อนะคะ มะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศ มะเขือส้มทางเหนือเรียกมะเขือส้มนะคะ อืม เป็นไง สวยงามตามท้องเรื่อง ทำน้ำพริก อ่องอ่องอ่องนะคะพี่น้อง ทำน้ำพริกอ่อง พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วมะเขือเทศ แกง อิ่มมาก มาแล้วเงามาแล้ว มีแดดแล้วดิอืม ผักชี ตรงนี้เหี่ยหวาน และน้ำเต้า หวาน หวานก็เป็นกระจุก หยอดไว้ หยอดไว้เฉย เอา ดอกไม้ยังมาชำ อืม มีสีแดงกับสีเหลือง ปลูกอะไรก็ขึ้นในในเจ้าของเพิ่งเอามาชำ เดิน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  มันสวยอ่ะอืม ต้องรดน้ำเหมือนดินแห้งอีกแล้ว ดินแห้ง เจ้า ตาย นอนขึ้นอีก อันนี้ ส้มปล่อยทางเหนือ ต้นส้มปล่อยมีน้ำด้วย มีน้องให้มาที่เชียงรายบ้านเขาเป็นพุ่มด้วยสวยอะ นี่คล้ายๆพุทธรักษาแล้วเนี่ย กำลังออกดอก พุทธรักษา เหมือนเลยพุ่มพระพุทธรักษา มันเหมือนจะตายเปล่าเนี่ย ต้องแฝงด้วยกันปะ ต้นเนี้ย เออแฝงด้วยกันแล้วกัน เพิ่งตายดิ เลี้ยงไว้ก่อนดิ อืม ต้องรดน้ำนะ ต้นพลู นี่ใบพลู ที่คนแก่เขาเคี้ยวอ่ะ ขึ้นเต็มเลยดูราก พลู คุณยายปลูกไว้แต่อยู่บนบนสวรรค์แล้วหลายปีแล้วแต่เขาจะใช้งานพิธีต่างๆไง ใบพลูเนี่ยใบพลู ที่จริงใบใหญ่นะมันไม่ค่อยได้น้ำหรือเปล่า ไปเคี้ยวหมากนะคนเฒ่าคนแก่เคี้ยวหมากไม่ขึ้นต้น ต้นมะม่วงเขียวเหวยเขียวเหวย นี่อีกต้นหนึ่ง สวยมากเลยเป็นช่อขึ้นมานี่ ช่อมะลิ เนี่ยปลูกอ้อย นี่ของพี่ก็มาสวยจริงเอ้า เจ้าของเอาไม้มา ไว้ตรงนี้ นี่เอามาย้ายมาปลูกนี่ใหม่อีกต้นหนึ่ง โอ้ยเถาวัลย์ นี่เถาวัลย์ ต้นนี้ <coughs> สวยเด้ เนี่ย สวยมีดอกด้วย นี่ยังเป็นพวงใหญ่เลยต้นต้นมะม่วง มะม่วงเขาเรียกมะม่วงงางช้างหรือมะม่วงแก้วอะไรสักอย่าง บ้านคุณยาย บ้านคุณยาย ชวนชม สีนี้ก็สวยนะที่บ้านที่บ้านเป็นสีแดงมั้งที่ตอนเช้าๆที่สมุทรปราการ มีอยู่สามต้น ต้นนั้นกำลังจะออก แต่ ตัวหนอนตัวเบลเล่มเลยนะ เจ้าคือตัวหนอน อันนี้ไปขอที่เกษตรมา พี่สะใภ้หวาน ก็จะมีผักชีต้นหอม ค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตลงคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เจ้หงด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างล้นเหลือ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเจ้หงจะเข้าไปอ่านนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มั่งมีสีสุขตลอดปีและตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ